สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 313DSR นะครับลูกค้าครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว D นะฮะแล้วก็ด้วยรหัสของตัว SR ของเขาเนี่ยที่เขียนอยู่ด้านหลังตัวชื่อรุ่นของเขาเนี่ยนะฮะก็จะบ่งบอกถึงตัว body ของเขานะฮะที่เขาจะเป็น body ท้ายมนแบบนี้นะครับผมจะ body ท้ายมนแบบนี้เนี่ยก็จะเน้นการใช้งานในพื้นที่ก่อสร้างในพื้นที่แคบเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับสังเกตว่าท้ายของเขาเนี่ยจะมนแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ท้ายยาวๆนะฮะตัวนี้เนี่ยจะได้ความคล่องตัวนะเพราะว่าเวลาที่เราขับใช้งานเนี่ยเวลาที่เราสวิงตัวรถเนี่ยนะฮะหมุนรอบตัวรถเนี่ยช่วงท้ายของเขาเนี่ยจะไม่เลยช่วง track ของเขานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะได้ความคล่องตัวคล่องแคล่วเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเดินเข้าบริเวณหน้างานได้นะครับเราก็สามารถสวิงใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องมานั่งระแวงท้ายเหมือนตัว body ที่เป็นตัว body ท้ายยาวนะครับก็จะคล่องตัวมากๆนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสเปคของเขาเนี่ยมาค่อนข้างเต็มมากๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวบูมมันก่อนนะฮะสังเกตนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น offset boom นะฮะหรือว่าบูมสไลด์นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเขาจะสามารถสไลด์บูมซ้ายขวาได้นะโดยที่ตัวบุ้งกี่ของเขาเนี่ยไม่เบี้ยวเลยนะครับก็คือสามารถสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะเหมาะกับลูกค้านะฮะที่เอาไปใช้งานวางท่อนะฮะขุดวางท่อหรือว่าขุดร่องสวนเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเราสามารถสไลด์แขนแล้วก็ขุดได้เลยนะครับก็จะได้ความคล่องตัวไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะท้ายสั้นว่าคล่องตัวแล้วอันนี้ก็คล่องตัวหนักเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็นี่นะฮะเป็น 12 ตันที่มีผ่านดันให้ด้วยนะครับนี่นะเพื่อใช้งานแบบยกของนะครับหรือว่ากดเสาเข็มตัวนี้ก็ใช้ค้ำได้ด้วยนะครับหรือว่าปรับที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ด้วยนะฮะนี่นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะต่อมาในส่วนของ track นะฮะยังไม่หมดนะครับนี่นะฮะในส่วนของ track ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกียร์ยางนะครับหุ้มมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะดีมากๆนะเพราะว่าเวลาที่เราเดินบนพื้นปูนนะครับหรือว่ามีงานถนนเดินบนพื้นถนนเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ทิ้งร่องรอยของ track ไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีเกียร์ยางตัวนี้หุ้มไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่เอาไปแล้วเนี่ยใช้งานลงดินนะครับก็สามารถยิงน็อตออกได้เลยแล้วก็เอาเกียร์ยางออกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ได้ใช้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเจ้าเกียร์ยางตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อแยกนะครับลูกละ700นะฮะลูกค้าครับก็คูณเข้าไปนะฮะประมาณ80กว่าลูกนะฮะโดนหลายหมื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะครับก็คุ้มค่ามากๆนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวดูบุ้งกี่กันหน่อยสภาพบุ้งกี่ก็สวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นก็จะมีตัวตะขอนะครับยกน้ำหนักตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะฮะบางทีจะมีการได้ใช้งานยกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับก็เป็นข้อดีของรถญี่ปุ่นนะครับนี่ หล่อมากนะครับเฟรมเฟิร์มนี่ถือว่าสภาพสวยมากๆเลยนะครับรอยผุอะไรนะไม่มีนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่นะฮะสภาพด้านบนสวยมากนะครับคันนี้นะครับรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ก็แน่นอนเป็นรถขุด 12 ตันนะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนะฮะตัวนี้นะครับนี่4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C 4.2 นั่นเองนะครับตามที่ได้เขียนไว้ตรงฝาเครื่องตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับสภาพภายนอกสวยมากๆนะโอเคเดี๋ยวผมขอปิดฝาเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกกันต่อนะครับไป นี่นะฮะถัดลงมาด้านข้างนะฮะก็เจอในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็สภาพปั๊มของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะสายไฮดรอลิกเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะ ปั๊มสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะตีตา 312D SR แบบนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยพวกเรื่องอารมณ์อะไรเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเจ้าตัว 313 DSR ตัวนี้เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตัว Caterpillar 312D ทั่วไปเลยนั่นเองนะครับจะต่างกันที่ body อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเครื่องนะฮะปั๊มหรือว่าพวกอารมณ์อะไรต่างๆในส่วนของตัวรถเนี่ยใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่ body นะ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูแผงหม้อน้ำกันหน่อยนี่ นะครับหน้าตาแผงหม้อน้ำก็ประมาณนี้นะครับพวกกรองนะฮะกรองอากาศแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเวลาสวิตช์เปลี่ยนเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ที่เดียวได้เลยนะครับ นะ สวยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวดูในหัวเก๋งกันหน่อยนะครับ แล้วก็ตามสไตล์รถที่เป็นโมเดลท้ายมนนะฮะพวกตระกูล SR เนี่ยประตูนะครับเปิดขึ้นคนขับของเขาเนี่ยจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับเน้นความคล่องตัวนะนี่นะเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลย ก็ได้ความคล่องตัวนะครับไม่ต้องมาเพื่อพื้นที่ตอนที่อยู่หน้างานเลยนะครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ภายในก็หน้าตาประมาณนี้ก็คล้ายๆกับตัว 312D ทั่วไปนะฮะ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวลองขับ test ให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นะก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับ พวกความไวเนี่ยก็แน่นอนนะฮะเป็นรถรุ่นใหม่ก็แทบไม่ต้องลองเยอะอยู่แล้วนะครับพวกนี้เนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างไวตามไม้ตามมือดีมากๆอยู่แล้วนะฮะนี่นะครับ ปั๊มเนี่ยแรงนะครับแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะ โอเคเดี๋ยวลองผ่านดันกันหน่อยผ่านดันเนี่ย control ก็อยู่ตรงนี้นะฮะอารมณ์เนี่ยจะคล้ายๆกับพวกแมคโครเล็กทั่วไปนะฮะก็จะมี control สำหรับผ่านดันอยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับ นิ่มๆเลยนะฮะปั๊มนี่กดตัวลอยได้แบบชิวๆเลยนะฮะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบต่ำสุดของเขาด้วยนะลูกค้าครับมาเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันหน่อยนะครับ บิดซ้ายนะครับ ขวานะครับ ไปนิ่มๆเลยนะ เนี่ยนะในส่วนของปั๊มตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แรงดีตามปกติเลยนะครับบิดตัวเนี่ยสู้ได้สบายๆชิวๆเลยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะกำลังปั๊มเบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นการ test ระบบเบื้องต้นของเขานะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจเนี่ยนะฮะเจ้าตัว CATERPILLAR 313 DSR คันนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยนะฮะแล้วก็พวกปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญค่าตัวของน้องเขาเนี่ยไม่แพงนะครับอยู่แค่ไม่ถึงล้านนะฮะ900,000 กว่าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว CATERPILLAR 313 DSR คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ